สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆวันนี้ก็มาเที่ยวป่าเที่ยวเขากันอีกครับ มาดูต้นก้านเหลืองครับ อันนี้เป็นลักษณะของใบก้านเหลืองที่ห้อยลงมา เตี้ยๆ เขาก็มีลูกนะครับผมเคยเห็นลูกเขาแต่ไม่รู้ว่ากินได้หรือเปล่า ตรงนี้มีสองต้น ต้นนี้เป็นต้นเล็ก ต้นเล็กนี่เกิดจากตอของต้นเก่าที่ตาย ตอของต้นเก่า อันนี้เป็นอีกต้น ลักษณะเปลือกลำต้นก็จะ สีเทาอมดำ เป็นร่องเล็กๆเป็นลายร่องเล็กๆแต่ไม่ถึงกับแตกสะเก็ด ย้อนแสง ลูกเขาก็ขนาดเท่าลูกมะนาวครับ แต่ไม่รู้ว่า กินได้หรือเปล่าไม่เคยลองกิน แต่เนื้อไม้นะเป็น สีเหลืองเขาก็เลยเรียกว่าก้านเหลือง ก็ใช้ได้ครับเป็นไม้เนื้อแข็ง เนื้อไม้ที่แก่จัดๆก็จะเป็นเขาเรียก เสี้ยนส่วนออกสีดำ แก่นก็จะออกแบบ เหลืองแกมดำดำแกมเหลือง แต่ถ้าเป็นกระพี้ก็จะออก ขาวอมเหลือง แต่ว่าบางคนเขาก็เรียกต้นกระทุ่ม กระทุ่มบก แต่แถวนี้ก็จะเรียกกันว่าก้านเหลือง บริเวณนี้ก็เป็นยอดภูเขาหิน เป็นช่วงไหล่เขา นี่เขาเรียกดอกอีเหนียว ดอกมันตอนที่ยังไม่บานอะ ตุ่มๆอะ เดินแล้วชอบติดขากางเกง ครับก็นำมาแบ่งปันกันชมนะครับ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ชื่นชอบเกี่ยวกับป่า เรื่องราวของป่าต้นไม้ป่า วันนี้ก็มารู้จักกับต้นก้านเหลือง ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ